บัดนี้ มิเห็นมีน้ำเจิ่งนอง ชื่อว่าแสนแสบคลอง เหมือนคนมองต้องแสบแสบ
ข้ามันหลง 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 ข้าคิดไม่ไหวว่าเจ้าเหลี่ยมยังรักข้า ยังรักไอ้ขวัญลูกทุ่งบางกะปิน้ำเดียวกัน โอ้ย อีเหลี่ยม มึงจะฆ่ากูแท้ กูไปหาเพราะมึงนัด กูเพ้อเพราะมึงลวง กูเพ้อหามึง เมื่อน้ำหลากมา กูใฝ่ใจถึงแต่มึง ทั้งหน้าไถหน้าหว่าน กูคอยเฝ้าคอย อีเหลี่ยม กูคอยมึงจนพ้นหน้าเกี่ยว หน้าลาน น้ำหลากก็ลดไป ตลิ่งก็แห้งแล้ง ลำน้ำก็เขินเลน กูยังหลงนึกว่ามึงรักไอ้ขวัญ ใฝ่หาไอ้ขวัญอยู่อย่างเดิม ถ้ามึงไม่มาบางกะปิคราวนี้ กูก็คงครวญคิดถึงมึงจนขาดใจตาย มึงกลับมาทำไม ถ้ามาแล้วหลอกจาก มึงปล่อยกูตายซะดีกว่า เจ้าพ่อ เจ้าพ่อ ข้าเคยสาบานกับอีเหลี่ยมใช่ไหม เจ้าพ่อเป็นสักขีพยานรู้เห็นอยู่ ข้ารัก ข้ารออีเหลี่ยมเป็นเดือนเป็นปี ด้วยความซื่อตรงต่อคำสาบานเป็นที่สุด แล้วข้าได้อะไรตอบแทนมึง ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานทั้งกายทั้งใจอย่างแสนสาหัส ข้าเจียนตายเพราะรักเพราะรอ อีเหลี่ยมล่ะ เจ้าพ่อรู้แล้วใช่ไหม ว่ามันทำกับข้ายังไง มันหลอกลวง อีเหลี่ยมมันหลอกลวงข้า